วันนี้เราก็ย่างปลากับ อ่าเกลือนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าปลานิลอบเกลือนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะ วันนี้เราเนี่ยก็ติดธุระนะท่านผู้ชมผมติดธุระนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ว่างไปถ่ายคลิปในป่านะท่านผู้ชม แล้วก็ คลิปปลานิลวันนี้นะอร่อยมากๆเลยนะครับ นะ แล้วเราก็ชิลซะด้วยนะท่านผู้ชม นะปีละครั้งนะครับผมนะหรือว่า ทั้งเดือนเราจะได้ชิลสักครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งความสุขนะครับ แล้วก็เดือนแห่งความรักนะครับผู้ชม แล้วก็เดือนแห่งคริสต์มาสด้วยนะครับผมนะ คริสต์มาสยังไม่หมดนะครับ นะก็ถือว่าเดือนนี้ก็เกือบทั้งเดือนเลยนะครับนะ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะพี่ๆนะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะ ผมวิชัยนะครับ วันนี้ก็จะมีเสียงเพลงนะครับผมเข้ามาหากล้องบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่นะ เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแบบพรุ่งนี้สามสิบพรุ่งนี้สามสิบก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะครับ เขาก็เลยต้องซ้อมเพลงกันนะครับชมที่นี่น่าสนุกสนานมากๆเลยนะครับ นะแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็ปลาก็หอมมากๆเลย นะโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะครับนะ ก็เนื้อปลานิลเนี่ยอันนี้จะเป็นปลานิลแม่น้ำนะครับนะไปยิงมาได้ที่แม่น้ำนะท่านผู้ชม คือปลานิลที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงมาเนี่ยเวลามันอยู่ในลำธารหรือว่าอยู่ใน น้ำที่แบบเกิดจากธรรมชาติอย่างเงี้ยเนื้อมันจะหวานมากๆเลยนะแล้วก็เนื้อมันอาจจะหอมเป็นพิเศษนะครับพี่ นะเนื้อแบบ อ่าที่เขาเลี้ยงเลี้ยงในบ่อนะพวกนี้จะไม่ค่อยอร่อยเท่า อ่าที่อยู่ในน้ำนะพี่ๆนะ ก็วันนี้บรรยากาศก็ดี พอสมควรเลยนะครับ เราเนี่ยก็ชิลเป็นตัวคนเดียวเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเพื่อนนะครับนะแล้วก็ไม่มีเพื่อนมาหาเลยนะครับ นะเพราะว่าเราอยู่ไกลจาก อ่าเพื่อนๆกันหลายคนเลยนะครับนะพี่ๆ นอกวันหนึ่งเราแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับพี่ๆนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมเลยนะครับผมนะแล้วก็จะอยู่คนเดียวก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนคุยนะครับพี่ๆนะโอ้โห เนื้อปลานิลนี่หอมมากๆเลยนะ โอ้โหแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ไฟแรงซะด้วยนะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอุ้ย ร้อน ร้อนมากเลยพี่ อืม หอมมาก อุ้ยร้อน ร้อนมาก นี่เลยเดี๋ยวให้ดู โอ้โหหวานเจี๊ยบ นี่นะพี่พี่ เป็นอะไรที่น่ากินมากๆเลยนะครับ นะ โหไฟแรงไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเบาไฟก่อนนะพี่ ไฟแรงไปนิดหนึ่ง ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับพี่ เพราะว่าไฟมันแรงมากเลยนะครับแต่ว่าปลานิลอบเกลือนะแบบอร่อยมากๆเลยนะพี่ถ้าพี่ๆเนี่ยได้ลองกินนะครับ น่าจะเนื้อจะหวานเป็นพิเศษนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปที่กินเลยนะครับผม นะก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับผม น่ากินมากๆเลยท่านผู้ชม เนื้อปลานิลในแม่น้ำจะหวานมากๆเลยนะเพราะว่าพวกมันเนี่ยกินอ่า ของที่เกิดจากธรรมชาติในน้ำนะครับท่านผู้ชม สาหร่ายพวกนี้นะครับจะเป็นวิตามินดีมากๆเลยนะครับผม นะ